คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเบื้องหลังละครบู๊นะครับละครบู๊ที่แอบปนแนว comedy นะครับนั่นก็คือเรื่องยอดรักนักรบนะครับยอดรักนักรบเป็นละครของค่ายกันตนานะครับพระนางก็คือพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับประกบคู่กับฐิสาวริฏฐิสานะครับตอนนี้เนี่ยก็ถ่ายทำกันไปน่าจะใกล้ปิดกล้องกันแล้วละมั้งนะครับเราน่าจะได้ดูกันในปีหน้านะครับผมเรื่องราวของเรื่องยอดรักนักรบเนี่ยก็คือตัวพระเอกของเรานะครับต้องเล่นเป็น2คนนั่นเองคือพี่เวียเนี่ยต้องเล่นเป็น2คนเหมือนเป็นฝาแฝดกันอะคนนึงเนี่ยเป็นทหารครับแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็หายตัวไปนะครับผมและเขาเนี่ยก็มีคู่หมั้นนะครับนั่นก็คือตัวของฐิสานั่นเองที่มารับบทนะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยมีนักร้องหนุ่มนะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งนะที่หน้าตาเนี่ยเหมือนกับทหารคนที่หายตัวไปเลยนะครับเขาเนี่ยก็เลยถูกให้มาทำภารกิจนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้เต็มใจหรอกนะครับเขาต้องมาฝึกให้เก่งฝีมือเท่ากับทหารคนนั้นเลยนะซึ่งเขาอยู่ในหน่วยรบพิเศษนะครับเราก็เลยจะเห็นมีฉากที่พี่เวียเนี่ยจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งด้วยนะครับผมในเรื่องนี้นะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเบื้องหลังนะครับผมมาให้ทุกคนดูจนถึงท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องยอดรักนักรบที่เราจะได้ดูกันนะครับผมเป็นผลงานเรื่องต่อไปนะของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับและมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือม่านบังใจน่าจะได้ดูถัดจากเรื่องยอดรักนักรบนั่นเองนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เป็นคนคนหนึ่งที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็น เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นแค่คนทั่วๆไป เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่มีเรื่องไหนที่มันถนัดเลย แต่มีเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าทำได้ดี แต่มีเรื่องหนึ่งที่มันโดนมาสักจังเลย แต่มีเรื่อง ตัวเลย มีอีกชื่ออยู่ ลิโพพัช ผสมกาบ้าและนูรูทีน แลคโตบาซิลัส วิช ผสมเข้าไป
อย่าคิดว่าเรื่องดีลองมาเป็นฉันคนนี้แล้วเธอจะเข้าใจ เมื่อว่าอันดับต้นๆเรื่องความเจ็บปวดมันคงเป็นความสามารถที่ไม่อยากอวดจะมีใครบ้างไหมสักคนช่วยมาโค่นล้มให้ฉันไปเป็นมือวางอันดับสุดท้าย เป็นเรื่องที่ใครเขาไม่ค่อยถนัด แต่ฉันเหมือนถูกเล่นยันเพื่อให้ได้ตำแหน่งแชมป์เจ้าแห่งการร้องไห้
เล่นอะไรของมือ
แล้วฉันขอวางมือลาจากวงการนี้
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ
หมี เธอเห็นหมีมันไหม
สะบัดหน้าคือตอนแรกเรามองทางนี้อยู่ใช่ป่ะพอตรงหน้าระวังปุ๊บเราจะหันมาตรงตอนแรกมองนี้อยู่ มองอยู่แล้วค่อยหันมาตรง90เพราะมันเป็นคำสั่งนะให้ทำที่อะไรอย่าง
ตรงนี้เขา ใช่ใช่ตรงนี้เขาไม่ให้อยู่ใช่ไหม
พุ่งเลยไม่ฉลามเลย
นี่มาเลยไหน
พารากอนนี่มา อยู่ตั้งนานเมื่อกี้
บอกว่า
มีสัตว์เยอะ